เด็กๆรุ่น 13 คนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าซางนะครับเริ่มเรียนนะครับ เด็กชายมังกรปอแฉเด็กชายปะพลพระในใจปั้นนะครับ เด็กชายธนาวุฒิอุรัตคุณากร เด็กชายกมลชนกชาติหวังนะครับ หน้าเวทีไม่พอถ้านั้นจะแสดงอยู่ด้านหน้านะครับ โอเค ให้เวลากับคุณครูนะครับในการจัด พื้นที่ จัด blocking ต่างๆนะครับให้กับเด็กๆกันนิดหนึ่งนะครับ ไหวไหมไหวไหมถ้าเกิดว่าเต้นข้างบนจะ โดนกันไหมฮะ เดี๋ยวหนูๆครับ เช็คแล้วนะฮะ
ต่อไปขอเชิญพบกับการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล เวทีทางขึ้นทางเดียวค่ะ ตอนนี้ ฝั่งซ้ายอย่างเดียว
เพลงรีรีรี
ค่ะ
น้องแอนนะครับ
ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่สลงนะคะ ได้รณรงค์ในเรื่องของการคัดแยก
เล็ก
บ้านแม่สลงนะคะ
ครับ
เก่งมากๆ
เราไปพูดคุยกับเด็กๆนิดนึง
นะคะเมื่อกี้ไม่ได้ท่อง